โอ้โห บอกเลยว่า 1 วันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ วันนี้ต้องปรบมือให้แอมมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะบูมก็อยู่กับพี่เอกภาพพึ่งพาณิชย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งพี่เอกภาพนะคะเป็นผู้จัดการแผนกโลจิสติกนะคะบริษัท RFS มันคือบริษัทอะไรยังไงคะบริษัทนี้
ครับต้องบอกแบบนี้ครับบริษัท RMS จำกัดเนี่ย ชื่อเต็มก็คือ Rama Facility Service นะครับก็จะมีหลายหน่วยงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกช่างประจำอาคารช่างเครื่องมือแพทย์นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
รปภ.หรือแม้กระทั่งโภชนาการนะครับก็จะเป็นบริษัทที่คอย
อ๋อ
support ด้านการแพทย์ทั้งหมดเลยครับ
แต่บูมเนี่ยโลจิสติกเนี่ยในสิ่งที่บูมแบบคิดนะคะแล้วก็เคยได้ยินมาโดยตลอดเลยนะคะพี่เอกภาพก็คือจะเป็นเรื่องของการขนส่งแหละช้อปปิ้งใช่ไหมคะส่งแบบพวกของอะไรต่างๆแบบชิปปิ้งของในประเทศต่างประเทศแล้วโลจิสติกของโรงพยาบาลเนี่ยมันคือยังไงคะ
ครับ ครับนี้พอตัดภาพโลจิสติกภายในโรงพยาบาลมันก็จะกลายเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเคลื่อนไหว
ค่ะ
แพทย์ต้องใช้พยาบาลต้องใช้อะไรต่างๆเนี่ยเราให้บริการทั้งหมดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มแรกก็คือผู้ป่วยบ้านเราก็จะเรียกกันเวรเปล น้องที่เข็นรถ stretcher wheelchair
ค่ะ
นะครับก็คือเราให้บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทั้งหมดเลยภายในโรงพยาบาลนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นงานขนส่งทางคลินิก
อ๋อ
งานขนส่งทางคลินิกเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น
ค่ะ
แลบที่สิ่งส่งตรวจ specimen เครื่องมือแพทย์ยาและเวชภัณฑ์ต่างๆอันนี้เราก็ให้บริการส่งทั้งหมดเลยภายในโรงพยาบาลกลุ่มสุดท้ายจะเป็นงานที่เป็นจิปาถะและขนส่งทั่วไปเอกสารพัสดุภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่คือเรียกง่ายว่าอยากได้อะไรโทรบอกเราเดี๋ยวเราส่งให้
ค่ะ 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 ทำไมถึงอยู่ๆว่าแบบเอ้ยเรามีการผุดไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วมีการพูดคุยกันแล้วก็คือให้ทีมของ รามา Facility Service เนี่ยมา support เหรอคะหรือยังไงคะอาจารย์
คือรามาธิบดี Facility Service เนี่ยเป็นถ้าพูดง่ายๆ คล้ายๆ outsource ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์เนี่ยจ้างให้ทำงานต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ซึ่งเป็นงานเบื้องหลังไม่ใช่งานแพทย์งานพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาที่เราทำงานก็คือเราทำงานร่วมกันอยู่แล้ว
อือฮึ
รามาธิบดี Facility Service จริงๆ ก็คือรามาธิบดีนั่นแหละเพียงแต่อยู่ในรูปแบบบริษัทที่จะมาทำเพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนหรือว่าการที่เราดำเนินการตรงเนี้ยเราเริ่มยังไงอะคะ
เราก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับโดยการ วางแผนนะครับการขนส่งยาเนี่ยตาม route ต่างๆก็คือหลังจากที่ดีลพี่แท็กซี่เนี่ยเราก็ ประสานต่อนะครับเรียกพี่แท็กซี่มาคุยนะครับต้องบอกว่าพี่แท็กซี่กลุ่มนี้เขาน่ารักมากนะครับเขามีความ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเลยเขามีความกล้าหาญก่อนนะครับเขามีความกล้าหาญที่จะเข้ามาทำเรื่องในสิ่งที่ในช่วง
ค่ะ
wave นั้นน่ะมีแต่คนกลัวนะครับมีแต่คนกลัวไม่มีใครอยากมาทำเลยแต่พอพี่แท็กซี่กลุ่มนี้เขาก็เข้ามาแล้วก็ยินดีนะครับแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
ให้ติดอาวุธเขาสักนิดนึงก็คือให้ข้อมูลเบื้องต้นเขาในกรณีที่เขาต้องไปส่งยาให้กับผู้ป่วยเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างแต่ด้วยความยากง่ายเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
wave เนี้ย Home Isolation เนี่ยเยอะกว่ารอบที่แล้วเพราะว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวซะส่วนใหญ่ทางทีม
ค่ะ
Home Health Care พยาบาลที่ทำเรื่องนี้นะครับเขาก็
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีอุปสรรคบางอย่างในเรื่องของตัวจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเราก็ เข้ามาคุยแล้วก็ช่วย ในเรื่องของการจัดรอบนะครับให้มีรอบเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วมีรอบเก็บตกมันก็เป็นความท้าทายของทีมที่จะต้องมาจัดการในเรื่องนี้นะครับแต่พี่แท็กซี่เองเขาก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดีเขาก็ไม่ขัดกลางค่ำกลางคืนเรียกเขาก็มา
ใช่จริงๆเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะบูมว่าเหมือนกับ ใจของพี่แท็กซี่เลยนะคะกับการเสียสละที่เหมือนกับบูมเชื่อว่าหลายๆคนพอเวลาทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะกับการที่พอเวลาเราเจอผู้ป่วยที่ติดโควิดเราก็จะไม่กล้าไปคุยด้วยหรือถึงแม้ว่าเขาหายแล้วเราก็ยังมีแบบระยะห่างเฮ้ยหายจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่พี่ๆแท็กซี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เราต้องยกให้เขาเป็นฮีโร่เลยแต่ว่าแน่นอนนะคะหัวเรือของ โครงการแท็กซี่นี้ก็ต้องเป็นทั้งอาจารย์ธเนศแล้วก็พี่เอกภาพซึ่ง อยากทราบถึงความรู้สึกที่เรียกได้ว่าเราทำให้โครงการนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับของทุกคนและเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ได้ช่วยเหลือคนไข้เรารู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คงไม่พ้นว่ารู้สึกดีมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าในภาวะวิกฤตเนี่ย คนที่สมควรจะกลัวเนี่ยคือคนกลุ่มแท็กซี่เนี่ยเขาความรู้เขาน้อยนะในเรื่องของ การดูแลสุขภาพอะถ้าเทียบกับทีมบุคลากรทางการแพทย์อะแต่เขาเปิดใจแล้วเขายอมรับ
ค่ะ ค่ะ
การอบรมจากทีมโรงพยาบาลแล้วเขาก็มีความกล้าหาญที่จะทำงานแบบนี้ได้แล้วก็ จิตอาสามาเต็ม 100% มากๆอันนี้คือผมชื่นชมเขาแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นโครงการที่ดีมากๆครับที่เราได้ทำแล้วก็รู้สึกดีมากที่เราได้ทำโครงการนี้ครับ
ค่ะแล้วพี่เอกภาพล่ะคะ
ครับก็ ความรู้สึกนะครับของทีมเนี่ยหนีไปไม่ได้เลยเรื่องของความประทับใจนะครับทุกคนภายใน RS เองหรือแผนกโลจิสติกเองเนี่ยณช่วงที่เกิดมันก็อาจจะมีความกังวลบางอย่างในเรื่องของ โรคใช่ไหมครับแต่พอมันผ่านมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่านมันมาได้แล้วก็ผมมักจะพูดกับทีมเสมอว่าเราเป็นส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆอะไรบางอย่างที่สามารถช่วยวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้เพราะน้องๆภายในแผนกเองเนี่ยก็ เขาเรียกมีความคิดมีพลังบวกในการทำงานนะครับแล้วเขาก็ยังเต็มใจแล้วก็เต็มที่ในการบริหารจัดการงานที่โรงพยาบาลเนี่ยมอบหมายมาให้ทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานที่งานประจำที่ทำอยู่หรืองานใหม่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทีมเองก็พร้อมที่จะรับมือแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อที่ให้บริการของโรงพยาบาลรามาต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะอาจารย์นายแพทย์ดร.ธเนศปิติธรรมพรนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการนะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นะคะแล้วก็เป็นผู้ตั้งโครงการดีๆนี้โครงการ
ครับ
TAXI นะคะแล้วก็ support สำคัญมากๆนะคะต้องขอบคุณพี่เอกภาพพึ่งพาณิชย์ด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่เอกภาพนะคะเป็นผู้จัดการแผนกโลจิสติกบริษัท RFS นั่นเองและที่สำคัญเลยนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ให้น้องแอมของเราเนี่ยนะคะไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งมอบยาแล้วก็เวชภัณฑ์ให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีงานยุ่งแต่ว่าสละเวลา
ครับ ยินดีครับไม่มีปัญหาครับ
ให้เราได้เห็นนะคะว่าขั้นตอนการทำงานนะคะของเบื้องหลังในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยแล้วก็เหนื่อยมากในแต่ละวันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทั้งอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะและสำหรับ EP หน้านะคะเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวอะไรนะคะมีสาระอะไรที่รออยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณนะคะและสวัสดีทุกๆท่านด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ